สวัสดีค่ะ แพรวอีสานคัมภีร์จ้า
สวัสดีครับอู๊ดอีสานคัมภีร์ขับครับ
จ้ามื้อนี้สิพามาตำหอยแครงเด้อพี่น้องเด้อ
มา
หอยแครงซื้อมาจากตลาดคลองเตย เช้านี่นะคะ
ตำสองหอยนะครับพี่น้อง หอยแครงกับหอยนางรมเนาะครับเนาะมาเบิ่งกันเลยครับ
จ้าใส่พริกเลยค่ะ
เอาตำพริกกันเลยครับ ใส่ถั่วเนาะครับบัดนี้เนาะ ใส่ถั่วจังหน่อยเนาะครับเนาะ ใส่มะเขือเทศนะครับเนาะ มะเขือเครือบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ใส่พอแซ่บเนาะครับ เปรี้ยวๆหวานๆเนาะครับเนาะ ออกรสชาติเปรี้ยวหวาน มะเขือเอิกเด้อครับพี่น้อง มะเขือเหลืองมะเขือคืนบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ใส่มันเปรี้ยว จะได้แซ่บ
นี่ก็ออกเปรี้ยวๆเนาะครับพี่น้อง ใส่บักนาวเด้อครับบัดนี้ ออกเปรี้ยวๆเนาะครับจังแซ่บเนาะ ตำพอให้น้ำมันออกเนาะครับพี่น้อง ปรุงเลยครับบัดนี้ ใส่ผงนัว ผงชูรสนะครับเนาะใส่หลายแซ่บหลาย เพิ่นพาเว้าเนาะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บเนาะครับ ไผมักก็ใส่เด้อครับบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนมักเนาะครับ ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลาก่อนนะครับ ตามด้วยปลาร้านะครับบัดนี้ ใส่หลายนัวหลายเนาะครับ เนาะเข้ากันเนาะครับบาดนี้พี่น้อง เข้ากันดีแล้วก็ซิมเบิ่งนะครับว่าสิกินรสชาติแบบใดเนาะครับเนาะ ขาดหยังหรือว่าบ่พอหยังเราก็เติมใส่เนาะครับ
มักนัวๆนะคะ มักนัวๆใส่หลายๆ
มักนัวก็ใส่หลายๆเนาะครับเนาะ ตามด้วยหอยเนาะครับบัดนี้เนาะครับ
ค่ะ
หอยแครงนะครับเด้อ หอยแครงมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง ครกก็เดี๋ยวจักมื้อก็สิเปลี่ยนใหม่อยู่เด้อครับพี่น้อง น้อยคัก ตามด้วยหอยนางรมเนาะครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆอวบๆเนาะครับ ตามด้วยหอมเปรย์นะครับพี่น้อง ไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็ บ่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนมักครับ ตามด้วยเม็ดกระถินนะครับพี่น้อง ของแซ่บเลยครับ คนให้เข้ากันเนาะครับบัดนี้
คนยากหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครกน้อยน้อยครับพี่น้อง
ครกน้อย
เดี๋ยวสิได้ดาวใหม่อยู่ครับ
นะคะเนาะนี่เนาะ
เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้อง หอยแครงยั่วๆจ้า กับหอยนางรมนะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาจัดใส่ จานกันเลยนะครับเนาะ มาใส่จานกันเลยนะครับพี่น้อง แต่งใส่ถาดกันเลยบัด เมนูง่ายๆนะครับพี่น้อง บ้านนี้มีแต่ตำกับแกงเด้อครับพี่น้อง <laughs> กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย กินแบบเรียบๆง่ายนะครับเนาะ เป็นได้ครับพี่น้อง จะกินบ่ครับ ตำหอยแครงกับหอยนางรมเนาะครับเนาะ
จ้า คลิปนี้ก็ แล้วแล้วนะคะเนาะ เป็นคลิปตำหอยแครงแล้วก็ใส่หอยนางรมนะคะเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวแพรวกับบ่าวอุ๊ดแหน่เด้อจ้าเด้อ
เอาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อครับพี่น้อง จับไม้จับมือกันไปยาวๆเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กันไปเนาะครับเนาะ ฝากนำนะเด้อครับพี่น้องไผเข้ามาใหม่ก็เข้ามา รับมาชมกันได้เด้อครับเด้อตีชมกันได้เด้อครับ เอาซ้ำนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ